สวัสดีครับเชนจากเพจ Gaming Gadget นะครับ วันนี้มาเจอกันในนี้อีกแล้วนะครับ ก็แสดงว่าจะมีtrick การเล่นมาให้นะครับ มีคำถามมานะครับว่านะครับ ถ้าเกิดจะปรับความละเอียดในการ เล่นนะครับ Zino mini Pro นะครับ Zino ACE Pro นะครับว่าจะปรับความละเอียดในการบันทึกวิดีโอยังไงง่ายๆครับ เข้าไปอย่างนี้นะครับ เราจะต้องเอาโดรนขึ้นบินก่อนนะครับ และเสร็จแล้วนะครับ เราเข้าไปปรับตัวนี้นะครับ ให้เป็นโหมดของ การถ่ายวิดีโอก่อนนะครับพอปรับเป็นโหมดวิดีโอแล้วนะครับ เราเข้าไปตรงนี้ครับ เห็นไหมครับที่มีขีด 3 ขีดตรงนี้นะครับเราแตะเข้าไปเลยครับปึ๊บ นะครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่โหมดวิดีโอนะครับ แตะเข้าไปครับ จะเห็นตรงนี้เลยครับบรรทัดแรกเลยนะครับ ตอนนี้ตั้งค่าไว้ที่ 4K 30 frame rate นะครับ ถ้าเกิดจะปรับก็ตรงนี้ฮะตรงสามเหลี่ยมตรงนี้แตะเข้าไปครับปึ๊บ จะมีให้เลือกนะครับตั้งแต่นะครับ 4K นะครับ 30 frame rate นะครับ ไปจนถึง 2.7K 1080p แล้วก็ 720p ครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราอยากจะได้อยู่ที่ 2.7K เราก็แตะเลยครับปึ๊บ นะครับเขาให้เราเลือกว่า 2.7K เนี่ยจะเอาเป็น 30 frame rate นะครับ หรือจะเอาที่ 60 frame rate นะครับ ผมต้องการเป็น 60 frame rate ผมก็ตั้งแตะตรงนี้เลยครับ 60 frame rate นะครับ เสร็จแล้วก็แตะข้างนอกที่หน้าจอครับ แตะเบาๆปุ๊บ เท่านี้เองนะครับ โดรนจะทำการ บันทึกภาพเป็น นะครับ เป็น 2.7K 60 frame rate ให้เราครับ ก็ลองเลือกดูนะครับว่าต้องการที่จะบันทึกภาพนะครับ เป็นโหมดความละเอียดเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับใช้ได้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ทั้งรุ่น ดูตรงนี้ครับ ทั้งรุ่น Zino mini Pro แล้วก็รุ่น Zino ACE Pro ครับ ตั้งค่าเหมือนกันครับผม ขอบคุณครับ